สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 21 พฤษภาคม ราคาทองคำสปอตยังคงเดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 เมื่อคืนปิดตลาด 3,289 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 60 ดอลลาร์ค่ะ มีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจาก 3 ประเด็น 1. วันศุกร์ที่ผ่านมา Moody ปรับลดอันดับเครดิต รัฐบาลอเมริกาจาก Triple A นะคะ คือ A 3 ตัวเป็น Double A 1 2 ก็คือความไม่แน่นอนของอัตราภาษีนำเข้าที่สหรัฐจะเรียกเก็บกับประเทศคู่ค้า ช่วงนี้เป็นช่วงของการเจรจาต่อรองนะคะ แล้วก็มีเวลา 90 วันนะคะ แต่ว่าก็ผ่านมาต้องบอกว่าเดือนกว่าๆแล้วนะคะ ประเด็นสุดท้ายเป็นเรื่องของ รัสเซียและยูเครนนะคะ การเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียยูเครนยังมีความไม่แน่นอน ตรงนี้ทำให้เมื่อวานนี้ทางกลุ่ม EU แล้วก็ UK ก็คือสหราชอาณาจักรเนี่ย ประกาศมาตรการคว่ำบาตรครั้งใหม่กับรัสเซียนะคะ ไม่รอให้สหรัฐเข้าร่วมประชุมครับ มาตรการครั้งนี้เกิดขึ้นแค่1วันหลังจากที่ทรัมป์มีการเจรจากับปารีปูตินของรัสเซีย ซึ่งการเจรจาครั้งนั้นเนี่ย ก็ไม่มีการให้คำมั่นสัญญาว่าจะมีการหยุดยิงในยูเครนนะคะ ตรงนี้อาจจะทำให้ทาง EU และก็ยูเครนไม่พอใจ มันก็เลยยังอาจจะเป็นประเด็นที่เราอาจจะต้องมาติดตามอีกนะคะ รัสเซียยูเครนยังไม่จบสักที แต่ก็เชื่อว่าประเด็นนี้อาจจะเป็นประเด็นปัจจัยแค่ระยะสั้น สำหรับกองทุน SPDR ซื้อทองคำต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 เมื่อวานเข้ามาซื้อ 0.57 ตันค่ะ สำหรับคืนนี้สหรัฐไม่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำนะคะ เช้านี้อาจจะเห็นปรับตัวขึ้นได้ต่อ แต่ยังไม่สามารถทะลุแนวต้าน 3,315 ดอลลาร์นะคะ เราก็เริ่มย่อตัวลงมานะคะวันนี้มองว่าน่าจะย่อตัวลงค่ะ น่าจะมีแรงเทขายออกมา แนวรับประมาณ 3,245 ถึง 3,250 ดอลลาร์นะคะ หลุดตรงนี้แนวรับสำคัญ 3,205 ดอลลาร์ แนวรับแข็งแกร่งทีเดียว แนวต้านนะคะของเมื่อเช้านี้คือ 3,315 ดอลลาร์ ถ้าผ่านขึ้นไปได้เผื่อไว้เฉยๆนะคะ 3,355 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 14 ครั้งขายออกช่วงเย็น 50,650 บาท ลดลง 50 บาทค่ะ แนวรับ 50,700 บาท 50,300 บาท แนวต้าน 51,400 บาท และ 51,800 บาท ได้รับปัจจัยลบเข้ามานะคะ เงินบาทช่วงนี้กลับมาแข็งค่าขึ้นเมื่อวานแข็งค่าขึ้นประมาณ 23 สตางค์ค่ะ สำหรับท่านที่เข้าไปเก็งกำไรในช่วงของที่ราคาทองคำปรับตัวลงนะคะ แนะนำว่าถ้าเป็นการลงทุนระยะสั้น ขายทำกำไรวันนี้ออกไปก่อนนะคะโซนประมาณ 3,300 ดอลลาร์ขึ้นไป หรือวันนี้ นะคะขายไม่ทันก็อาจจะดูราคานะคะณปัจจุบันตอนนี้ค่ะไปก่อน นะคะจะเข้าซื้อรอบใหม่อาจจะดูประมาณ 3,250 ดอลลาร์ 3,200 ดอลลาร์ นะคะโกลด์ฟิวเจอร์เก็งกำไรฝั่งซื้อได้ค่ะ ซื้อที่ 3,250 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 3,230 ดอลลาร์ค่ะ โกลด์ไลฟิวเจอร์เก็งกำไรฝั่งซื้อ 3,275 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 3,255 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้น 23 สตางค์นะคะอยู่ประมาณ 32 บาท 87 สตางค์นะคะอันนี้ก็กดดันราคาทองในประเทศเป็นผลจากเงินดอลลาร์ที่กลับทิศทางอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนะคะช่วง 2-3 วันนี้นะคะเมื่อคืนดอลลาร์ก็ยังอ่อนค่าลงต่อ เงินบาทแนวโน้มอาจจะแข็งค่าขึ้นได้ต่อนะคะแต่แนวรับประมาณ 32 บาท 60 สตางค์น่าจะรับอยู่ระยะสั้นนะคะส่วนแนวต้าน ประมาณ 32 บาท 90 สตางค์ถึง 33 บาท 5 สตางค์ค่ะ USD Future แนวรับ 32 บาท 50 สตางค์แล้วก็แนวต้าน 32 บาท 80 สตางค์นะคะก็ trading ตามกรอบได้นะคะสำหรับ USD Future สัญญาเดือนมิถุนายนค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ